มันจะพลิกล็อกแบบไหนก็ได้นะคุณทำอย่างดีอย่างนี้คนก็มาช่วยเหยียบข้างก็ได้
ความปรารถนาดีคือต่างคนต่างคิดว่าวิธีนั้นวิธีนี้
พวก
เจริญธรรมสมตติค่ะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของ บริเวณแปลงนาเลี้ยงง่ายนะคะ ก็อาจารย์หมอเขียวก็พาพี่น้องมาลงแปลงนะคะ แล้วก็มาซ่อม ทางระบายน้ำตรงบริเวณระหว่าง คันนากับคันนานะคะ เพื่อที่จะให้น้ำไม่ไหลมากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะคะ อีกทั้งยังให้ตรงบริเวณคันนาเนี่ย ตรงดิน ไม่ทรุด พังไปง่ายนะคะ
เดียวก็ได้เด้อมันจะได้ง่าย
นี่น้ำเขาก็ไหลจากแปลงหนึ่งไปสู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ
ใส่ดินมาครึ่งเดียวก็ได้
เราต้องทำการซ่อมทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำเก็บกักอยู่บริเวณนา
นิดนึง
อาจารย์ต้องการเอากระสอบ
เราจะเอากระสอบขึ้นข้างบนไงให้มันสูงไงเราจะให้ระดับมันสูงนี่ระดับมันต่ำไปแล้วมันกินข้างนี่เดี๋ยวมันก็พังหมดนี่ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวก็พังหมดอ่ะเนี่ยมันกินไปเรื่อยหมดดินไปเรื่อยนี่พังเลย
เอากระสอบเป็นตัวที่รับน้ำไหล
เราจะให้มันกินข้าง รับน้ำไหลตรงกลาง
ข้างบน
แต่ตรงนี้มันต่ำไปหน่อยนี่ต่ำไปหน่อย
ต้องให้สูงกว่าเนื้อข้าวใช่ไหมครับอาจารย์
ให้สูงกว่านี้เราจะเอาดินใสสูงขึ้น เป้าหมายเราจะดินใสสูงขึ้นแล้วกระสอบโปะข้างบนอีก หันข้างหน้านิดนึงก่อน จะดึงกระสอบออก น่าจะได้พอสมควรแล้วเอาดึงกระสอบออกอย่างนี้ ดึงกระสอบออกแล้วก็เอาดินมาเพิ่มอีก
นี่
เตรียมตัวเตรียมตัวดินเตรียมตัว ช่วยกัน ได้แล้ว เอ้าเร็วลงดิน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 ตรงนี้ละยิ่งเยอะ
วิธีอันนี้เรียกว่าวิธีการซ่อม
ใส่เข้าไปให้เยอะเลย
คันนาปะคะ
กวาดไปกวาดไปกวาดแม่นๆหน่อย กวาดเดี๋ยวลงข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างหน้าไม่ต้อง ดินกันก็ได้ ใส่ดินแล้วค่อยใส่กระสอบ ดินแล้ว ช่วยกันอย่างรวดเร็วไม่งั้นแล้วน้ำทะลุมา ทะลักเตรียมทับเลย เอาแล้วใครจะขุดเอา เอาเลย แต่ระวังนะจะระวัง
ข้างล่างเป็นช่อง
ไม่ต้อง นิดเดียวนิดเดียว เอามาประมาณนึงก็เดี๋ยวกระสอบขึ้นไปให้มันกะว่าอย่าให้น้ำมันล้น เดี๋ยวรู้ความจริงว่าคนนี้เองครับเขาก็บอกโอ้เขารู้แล้วเขาไม่ทำแล้ว
ให้คะแนนให้คะแนน
นี่นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของวันนี้ที่ อาจารย์จะพาทำนะคะ ก็คือการซ่อม
สูงๆเลยตรงนี้สูงๆเลยเก็บน้ำไว้ได้เยอะ
ตอนแรกเล็งนะตาดีเลยนะ
ซ่อมทางคันนา
เดี๋ยวครับ
โอ้ คนยกที่ไหนได้ ยกคนเดียว
เบาๆครับ สโลปมัน
เนื่องจากว่าเราไม่ได้เรียนรู้แบบ
ไปไปไป